จะเป็นแก้วมังกรที่ผมเพิ่งปลูกครับ เป็นพันธุ์ของเราเอง ก็ ย้ายออกมาจากในบ้านนะครับ เป็นสีแดง เป็นลูกสีแดง พันธุ์สีเนื้อก็จะเป็นสีแดงใช่ ผมปลูกแก้วมังกรเป็นแก้วมังกรสีแดง ครับผมแล้วก็มาถึงโซนที่เราได้ปลูกขนุน อันนี้ขนุนเราจะปลูกทั้งหมด3สายพันธุ์ เราจะมีทองประเสริฐ แดงสุริยาจำปากรอบ เราจะปลูกอยู่3สายพันธุ์นะครับ เราจะปลูกปนกับไม้ป่า ไม้ป่าก็จะมีพวกต้นพะยุงประดู่
ขนุนปลูกกับไม้ป่าได้เพราะ
ขนุนก็เป็นไม้ป่าเหมือนกัน
ขนุนก็เป็นไม้ป่าแล้วขนุนไม่ได้ออก ไม่ต้องตัด สูงได้ เพราะว่าออกที่โคนต้น
ใช่ ใช่เราก็ปลูกขนุนพยุงเห็นไหมปลูกคู่กันได้เลย ห่างกันแค่1ศอก แล้วข้างๆนี่ก็คือไผ่ที่เราเพาะมาจากเมล็ด คือไผ่บงไผ่อะไรนะ
ซางหม่น
ไผ่ซางหม่นนะครับ
ซางหม่นเพาะเม็ด
เพาะมาจากเมล็ด
เพาะเองด้วยแล้วก็ศูนย์กล้าไม้ให้มาด้วย
ครับ แต่ส่วนใหญ่จะเพาะเอง ซื้อเมล็ดมาแล้วก็มาเพาะเอง
แต่จะเป็นซางหม่นหรือไม่ก็ยังไม่รู้
<laughs> ไม่แน่ใจปลูกทั้งหมดทั้งมวลก็คือปลูกในป่ากล้วย
ขนุนนี่เพิ่งปลูกก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่โดนน้ำท่วมไป
ใช่อันนี้รอดเหลือจากน้ำท่วมด้วย นะฮะอันนี้ก็จะรอดเหลือจากน้ำท่วม ก็จะ
อันนี้น่าจะเป็นจำปากรอบใช่ไหมส่วนนี้
ใช่โซนนี้เป็นน่าจะเป็นจำปากรอบ
เพราะว่าเขาเรียกอะไรทองประเสริฐจะไปอยู่ตรงนั้นโซนนั้น
ใช่ แดงสุริยาแล้วก็อีกนิดหน่อย
แต่เพาะเมล็ดเราก็ปลูกอันนั้นคือมันจะเป็นพันธุ์ไป
พันธุ์พิเศษของเราเอง
<laughs> พันธุ์อะไรก็แล้วแต่ฮะ
พันธุ์อะไรก็แล้วแต่
เราปลูกแบบ
คือจุดประสงค์หลักที่ปลูกขนุนในสวนเพราะว่าหนึ่งอยากให้เป็นไม้ป่าสอง
ไม่ปลูกให้มันอยู่กับไม้ป่าเพราะว่าอยู่ด้วยกันได้
เอาเป็นหลัก ไปให้ต้นพริกไทยไงที่เราตั้งใจว่าจะเป็นให้เสาพริกไทย
ก็ใช้มันเป็นหลายอย่าง เป็นไม้ป่าก็ได้เป็นรักพริกไทยแล้วก็เป็นผลมันด้วย
ใช่ ใช่ ไม้ป่าแล้วก็ปลูกเนี่ยพวกประดูป่า
คือ ถ้ามะม่วงให้มันอยู่กับ เขาเรียกอะไรไผ่บงหวานเพราะว่าไผ่บงหวานต้นจะไม่โต
ไผ่บงหวาน ใช่
มาก แล้วก็ อยู่กับมะม่วงได้เพราะมะม่วงถ้าจะให้มันออกลูกดกก็ต้องตัดแต่งกิ่งใช่ไหม
ใช่
ก็ไม่ให้มันโตมันจะเก็บลูกได้
ใช่แต่ไผ่พวกนี้มันเป็นไผ่ใหญ่
เราก็เลยต้องให้สิ่งที่เขาเรียกอะไรมีชีวิตคล้ายๆกันอยู่ด้วยกัน
ไผ่ แม่นแล้ว
แต่อันเนี้ยมันเป็นไผ่ซางหม่นเป็นไผ่เพาะเมล็ดไผ่ป่ามันน่าจะโตมากๆก็เลยให้เขาอยู่กับไม้ป่าแล้วให้มันโตแข่งกันไปได้เลย
ไผ่ป่า กับขนุนด้วย
ขนุนทีนี้ ขนุนก็เขาก็โตไปกับไม้ป่าได้
ใช่
เพราะเขาไม่ได้ออกลูกที่
ยอด
ยอดเขาออกลูก
ทุกที่
ที่ว่าเขาจะออกตรงไหนเขาก็ออกตรงนั้นแหละ
ใช่
เขาก็ออกหลายหม่อง
แต่ไม้ป่าตัวนี้โตดีนะ กับพยุงเห็นไหม
เอ๊ะนี่อะไร
อันนี้ประดู
ประดู่ใช่ไหมอ๋อประดู่ ทำไมตัวเองแยกยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ป่า อันนี้พยุง
โอ้พยุงก็โตแท้ตรงนี้แต่ตรงนั้นทำไมมันไม่โต
โต มันก็แล้วแต่พื้นที่อ่ะ
เนาะ
บางทีพันธุ์ก็อาจจะเมล็ดอยู่ที่เมล็ดมันด้วยไม่ใช่ว่ามันจะโตเท่ากันทุกต้นเนาะ
อ๋อ ตอนแรกมันก็งามดีอยู่
ใช่ใช่
เนี่ยจำปากรอบ
ใช่ใช่
รอดบ้างตายบ้างเพราะว่า
อือฮึ
น้ำท่วมแบบท่วมมิดหัวเลยอะ
อ่ะมอง ด้วยสายตามีเดาว่าเป็นต้นอะไร
ประดู่
ชัวร์ ดูยังไงเป็นประดู่
ไม่รู้
มันก็ยังว่าเดา
ก็มันก็เหมือนต้นนั้นไง
<laughs> นี่ประดู่ป่ามันจะคล้ายๆต้นพยุงไง
ไม่ถ้าพยุงก็ประดู่แยกแต่บางทีสาธรยังงงอยู่ไง พยุง
โอ้ใช่ภาษาสามอย่างนี้มันจะเหมือนกันมาก
อ่า
สาธรแต่ใบสาธรใบเขาจะหนา
สาธรสาธรตะประดู่น่ะมันยังงงอยู่แต่ว่าพยุงพอจะดูออกแล้ว
แต่ว่าสาธรเขาไม่ค่อยผลัดใบนะ
เนี่ย ไปดูสาธรไป
โอ้ใช่สาธรมีปะจะพามาดูสาธร นี่ ที่เราเห็นข้างหน้านี่เขาเรียกต้นสาธร
คือ อันนี้สาธรเนาะ
แม่นแล้ว
เห็นไหมคล้ายๆประดู่เลย
ใช่ สาธร
มืด
นนทรีหรืออีกชื่อหนึ่งเรียกต้นอลาม อ่ะเปรียบเทียบกันเลย
นี่อะไร ประดู่
ประดู่ป่า
แล้วเขาเป็นอะไร
นี่สาธร
ก็ไหนที่ว่าอย่ามาใกล้ต้นกล้วยแตนเยอะ
ไม่ใช่ก็ตรงนี้มันไม่มีแตนไงแต่ข้างหน้าน่ะมันไปอยู่กับต้นไม้ แตน แล้วหันกลับมาด้านนี้นะต้นไผ่สวยไหม ไผ่พร้อมมาจากเมล็ดเด่น หมดนี่เลย <laughs> ไม้พวกนนทรีต้นตะแบกแล้วก็ปลูกนะ ไม้อย่างอื่นแล้วก็มี
อืม นี่ก็สาธรใช่ไหม
สาธร มีสาธรมีนนทรี มีต้นตะแบกมีต้นอินทนิล ไอเนี่ยมีเยอะ ก็รอดจากน้ำท่วมได้เหลือประมาณนี้ ปะเราออกไปข้างหลังนู่นดีกว่า
ขนุนอันนี้คุณพ่อเม็ด
ใช่ใช่ใช่โอ้ยลืมไปขนุนนี่เราเพาะมาจากเมล็ดเห็นไหมต้นเขาจะเว้ยตรงแนวเลย
พ่อเม็ด
แต่ก่อนจะเป็นลูกบางทีก็คัดเอาต้นเล็กๆมันน่ะเอาเขาเรียกหำบักมี่ไปกินเมี่ยง หรือน้อยๆเขาก็ไปกินกับน้ำพริกได้ นี่คือต้นไม้อีกชนิดหนึ่งที่เราปลูก <laughs> ต้นกระถินยักษ์
ต้นแปลกมากเลยเนาะ ไม่เคยเจอเลย
<laughs> เออ ก็มันปลูกใกล้กันไงก็เอาเม็ดเราเอาเม็ดมาโรยไปไง
เออ
แล้วทีนี้เราเอาไว้เผาถ่าน ผลิตน้ำส้มควันไม้อยู่ในสวนร่มโพธิ์ร่มไทรของเรา ได้ทั้งถ่านได้ทั้งน้ำส้มควันไม้ได้ขี้เถ้าไปทำน้ำด่างซักผ้าด้วย แล้วตัวนี้จะปลูกไม้ป่าชิดกันนี่มากเลยชิดกับไผ่ นี่ขนุนบางต้นที่มันเหลือจากน้ำท่วม อันนี้เราปลูกก่อนเนาะ
ปลูกก่อน อันนี้น่าจะเข้าปีที่สองแล้ว
ขนุนเพาะมาจากเมล็ด
ปีที่สองเออนั่นแหละยังไม่ถึง2 ปีหรอกปีกว่า
ใช่
แต่ว่าอันที่ว่าเราปลูกอันใหม่นี้ ที่ว่า ทองประเสริฐจำปากรอบ แดงสุริยานั้นเพิ่งปลูกไม่กี่เดือน
ใช่
เพิ่งปลูกก่อนฝนเนี่ย
ใช่เลย
ไม่ใช่ก่อนฝนช่วงฝนนี่แหละเนาะ
อือฮึ
ยังไม่ถึงปี แต่อันนี้ประมาณปีกว่า
อันนี้เดี๋ยวต่อไปมันจะให้เป็นป่าไม้สะเดาทั้งหมดเลย สะเดาเพาะมาจากเมล็ด